สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า เช้ามื้อนี้ค่ะ พี่น้องมาเบิง มื้อนี้ บ่ได้พาเก็บเห็ดเด้อจ้าแต่ว่า สิพาเบิงค่ะพี่น้อง ตัวนี้มันเป็นเห็ดปลูกของเฮาเนาะค่ะ แต่ว่า มันก็เป็นปีแรกที่ได้ผลเนาะค่ะก็เลยสิบ่ทันเก็บ สิเอาไว้ถ้าเป็นเชื้อในปีหน้าค่ะ ก็เลยบ่เก็บ แต่ว่ามันเกิดหลายค่ะมื้อนี้ก็เลยสิพาพี่น้องเบิ่งค่ะออนซ่อนนะคะ นี่พี่น้องจุ่มหนึ่งเด้อค่ะนี่ นี่ มันติละพี่น้องดอกกำลังตะออแตะงามๆค่ะ เกิดหลายหลายจ้ะ นี่ทั้งพี่อีกค่ะนี่ นี่ นี่ค่ะ ดอกเห็ดงามๆเลยจ้ะ ดอกน้อยๆทั้งนี้ก็มีจ้ะนี่กำลังจะโผล่ นี่พี่น้อง นี่ นี่จ้ะ ส่วนทั้งพุ่นนี่ก็อันคนเตะเนาะค่ะนี่ เลี้ยงเจ้าที่มื้อเช้าก็เตะนะคะย่างเตะ จ้ะยับมาทั้งนี้ค่ะ นี่เกิดแบบหลายจ้ะพี่น้องนี่ อันนี้เป็นเห็ดปลูกเด้อค่ะ เอาเชื้อมาลงไว้ปีกายจ้ะ นี่ เอาเชื้อมาลงไว้ ฝังไว้น้ำเงาต้นซาดนี่ละพี่น้องนี่ ฝังใบเงาซาดนี่ค่ะ บานหลังจากนั้นก็ปลูก ต้นยางนาค่ะ นี่ปลูกยางนามาเสริมนะคะ แต่ว่าฝังเชื้อเห็ดจริง ๆ แล้วฝังอยู่เงาซาดค่ะ เงาซาด ปลูกยางนามาเสริมกะ เสริมกันไปค่ะ เกิดดีกันค่ะโฮมยางนาเฮานี่จ้ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ย มันบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะแดด นี่ นี่ จีจีกันขึ้นเลยจ้ะนี่ คันแม่นเก็บนี่ก็สิม่วนปันยังแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่ทันเก็บค่ะ บ่ทันเก็บเพราะว่าเอาไว้เป็นเชื้อปีถัดไปจ้ะนี่ นี่ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเห็ดเฮาปลูกกินได้ค่ะ เห็ดปลูกเด้อจ้ะนี่ เห็ดปลูกเห็ดปลูกผุ่นเป็นสอนๆอยู่จ้ะนี่นี่ สอนกันขึ้นนี่ นี่เก็บมาแต่ผู้ผุ่นแล้วจ้ะ ก็เอามาฝังไว้ ปีนี้ปีที่สองค่ะ คันดินซุ่มเพิ่นก็เกิดอยู่เรื่อยๆจ้ะพี่น้อง อย่ามาเบิ่งทั้งพี่ค่ะ เกิดมานำอันไร่คันแท้เลยเด้อจ้ะนี่ นี่พื้นที่ที่ปลูกจ้ะเป็นคันแท้นาก็ปลูกยางนาปลูกกกไม้ป่าใส่ นี่ก็เกิดอยู่น้ำไร่ไร่คันแท้ค่ะ นี่แหละพี่น้องเกิดย้ายอยู่เรื่อยๆจ้ะนี่ นี่จ้ะ เกิดไปทั่วบริเวณเลยนะคะ มองได้ที หาก ตัวนี้ก็เริ่มเหี่ยวแล้วค่ะนี่หากไม่ไปถึงก็สิเกิดเบิดทุกบริเวณจ้ะ นี่จ้ะ งามหลายค่ะพี่น้องงามหลายมื้อนี้พาเบิงพาชมวิธีการปลูกเห็ดนะคะ ได้ผลค่ะพี่น้อง วิธีการปลูกเห็ด นี่ ได้ผลแล้วนะคะ เห็ดป่าสามารถปลูกได้จ้ะให้พี่น้องปลูกป่าเด้อค่ะ เดี๋ยวเห็ดก็เกิดตามมานะคะ เดี๋ยวเห็ดก็เกิดตามมาจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ พี่น้องคะมื้อนี้เอาผ้าชมนิดๆน้อยๆได้อจ้ะ บ่ได้พ้อกันโดนห่างหายไปเพราะว่าเห็ดมันก็บ่เกิดเนาะค่ะ บ่ทันได้มีผลงานให้พี่น้องเบิงเดี๋ยวคลิปหน้าสิหยิบยกเอา คลิปเห็ดปวกนะคะงามๆ ไม่พี่ให้น้องเบิงตอนไปเก็บเห็ดปวกตอน เดือน 6ค่ะเห็ดปวกใหญ่ ดอกงามงามค่ะพี่น้องเดี๋ยวจังไดรอติดตามชมเด้อค่ะคลิปนี้ก็ ชม เห็ดปลูกไปซะก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยวปีหน้าสิพาเก็บพี่น้องปีนี้บ่ทันเก็บ ปีนี้เสียไว้เฮ็ดเชื้อซะก่อนเนาะจ้ะ โอเคค่ะพี่น้องมื้อนี้ลาไปก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้าเก็บเห็ดปวกตอนเดือน 6ค่ะ สวัสดีค่ะ